สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังค่ะ สาวพบงูเขียว สีทอง ไม่พลาดส่องเลขที่บ้าน แห่ส่องเลขที่บ้าน สาวพบงูเขียว สีทอง วันที่ 26 กรกฎาคม 64 จากกรณีที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่า กล้วยด่าง หรือจะสู้ งูทอง ไม่มีไรทำเล่นกับงูแล้วดิ ซึ่งเป็นภาพงูเขียวสีทองตัวใหญ่เท่านิ้วมือ ยาวประมาณ 60 เซนติเมตร งูตัวดังกล่าวมาอยู่ที่กอไผ่ข้างบ้าน และเข้ามาอยู่ในที่พักนั่งเล่น ไม่ดุ จากการสอบถามเจ้าของภาพเปิดเผยว่า อยู่ในเขตรอยต่อบ้านเขาขาด ตำบลแก่งดินสอ อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี บ้านเนินดินแดง ตำบลบ้านแก้ง อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้ว โดยคนในหมู่บ้านต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่เคยเห็นมาก่อน เพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกัน เชื่อว่าน่าจะเกิดมาจากธรรมชาติ งูตัวดังกล่าวเลื้อยมา แล้วก็นอนนิ่ง ไม่ค่อยขยับไปไหน จะอยู่นิ่งๆเป็นเวลานานๆ ไม่ได้ให้อาหารกินแต่อย่างใด เพราะคิดว่างูจะหากินพวกจิ้งจกและแมลงต่างๆ ที่เป็นอาหารของงูโดยธรรมชาติ เจ้าของภาพเปิดเผยต่อว่า ถ้าจะไปก็ไปเอง และจะมาอยู่ที่เดิม คิดว่ามันเป็นธรรมชาติ โดยงูตัวนี้มักเลื้อยมาอยู่ข้างบ้าน และอยู่โรงเรือนนั่งเล่นแทบทุกวัน มาตอนอยู่บนขื่อและฝาโรงเรือน นั่งเล่น ครั้งแรกที่เห็น คิดกลัวเหมือนกัน แต่พอเอาไม้เขี่ยใส่กระแป๋ง งูตัวนี้ก็ไม่มีท่าทีดุร้าย จึงถ่ายไว้ดู มีคนให้ความสนใจพอสมควร เจ้าของภาพเปิดเผยอีกว่า ไม่เคยเห็นงูเขียวเผือกแบบนี้มาก่อน เพิ่งเห็นครั้งแรก เห็นแล้วรู้สึกแปลกตาดี เคยเห็นแต่งูเขียวตัวสีเขียว แต่งูตัวนี้ไม่เหมือนตัวอื่น มีสีทอง เกิดจากธรรมชาติ ยังไม่คิดว่างูตัวดังกล่าวจะมาให้โชค การที่งูแปลกๆมาอยู่ภายในบ้าน ยังไม่ได้ให้โชคลาภแต่อย่างใด แต่ก็มีคนถามบ้านเลขที่ ซึ่งก็คือหมายเลข 346 โปรดใช้วิจารณญาณ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamtopic.com ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ กรุณากดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระแสข่าวดังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ